สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยชาแนลค่ะ อัปเดตดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ของน้องมนนะคะ โอ้โห สดชื่น งดงามจริงๆค่ะ FC มีสีสันแห่ง ดอกไม้หลากสีออกมาแล้วนะคะเนี่ย เริ่มมีสีมีสันแล้วนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ กับสีส้มโอรสนะคะ ออกมาแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆตกใจนะคะ ตกใจสุดๆเลยนะคะ โอ้โห น้ำมันเซาะนะคะ น้ำมันเซาะดอกคุณนายตื่นสายน้ำมนต์หล่นไปอยู่ข้างล่างเลย เนี่ย น้ำมันเซาะลงมาเนี่ย แอดชัยทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวน้องมนต์ต้องไปเก็บขึ้นมาปลูกใหม่นะคะแอดชัยน้ำมันเซาะ ดินไหลลงมาข้างนี้เลยเนี่ย
ห่วย มนไทยแนมอยู่คนละมุมมาลืมไป มันไปอยู่มุมพูนอ่ะ
สิโยนกล้องขามมาบ่
นี่ถ่ายได้อยู่หรอกมั้ง งานบนจับอ่ะ
พูนเอากล้องตั้งไว้นู่น ข้ามทางนู่น
นี่นะ
แตงไทยผลใหญ่ๆนะคะ ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะต้นแตงไทย นี่นะคะ FC ดู FC ดูนี่คือแตงไทยนะคะแตงไทยนะคะแตงไทย แตงไทยขึ้นแล้วนะคะ แตงไทยลูกกลมๆนะคะลูกกลมๆนะคะ แตงไทยแตงไทยนะคะลูกกลมๆนะคะขึ้นแล้วนะคะแตงไทย ส้มโอแตงโมแตงไทยนะคะ นี่นะคะ ขึ้นเพียบเลยนะคะ แตงไทยนะคะ ทางโน้นก็เป็นถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่มก็สวยงามนะคะ ส้มก็ นี่เดี๋ยวรอกินส้มนะคะ รอชิมส้มดู ทางโน้นก็จะเป็นต้นส้มอุ้ย แลดูแล้วสดชื่นสวยงามนะคะ ต้นส้มนะคะ ต้นส้มต้นลำไยนะคะ ยืนเรียงกันเลยนะคะมะพร้าวนะคะ มองแล้วสดชื่นค่ะ FC มองเห็นต้นผลไม้แล้วก็อนาคตข้างหน้าเราจะได้เก็บมันกินนี่รู้สึกมีความสุขมากๆเลย นะคะ นี่ก็แตงไทยนะคะ แตงไทย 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 แล้วก็ถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่ม อันนี้ก็เป็นส้มนะคะ เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งนะคะ ส้ม ตัดแต่งกิ่งให้มัน ขึ้นตอนนี้ก็แตกยอดออกใหม่แล้วนะคะเนี่ย แตกยอดใหม่สวยงามนะคะ อีก1 เดือนใส่ปุ๋ยได้นะคะ นี่นะคะ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มกำลังโต กำลังโตวันโตคืนนะคะ นี่ก็เดี๋ยวรอให้มัน แก่นะก็รอให้มันแก่นะคะ ให้มันโตแล้วก็เดี๋ยวน้องมนเอาไปชิมนะคะ ว่าส้มเขียวหวานนี่มันจะ หวานไหมหรือเปรี้ยวนะคะ ดินนี้มัน อ่อนนุ่มมากๆเลยนะดินนะคะ น้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะเม็ดหินลงมาตรงนี้ นี่คือน้ำมันเซาะลงมานะคะเนี่ย น้ำมันเซาะเม็ดดินเม็ดหินไหลลงมานี่ นะคะ เป็นทางน้ำไหลตรงนี้เซาะลงมา แล้วมาโดนต้นถั่วของน้องมน นะคะ น้ำเซาะดินไหลลงคลองหมด
แม่นครับ ได้อยู่แม่ ได้แต่ปลาหมอ
น้ำไหลเซาะโดนถั่วพุ่ม
แม่นปลาเข็งครับปลาเข็งน้อย
ของน้องมนนะคะ
หลายๆ
โดนถั่วพุ่ม
มาจะใส่เต็มเลย บ่มื้อนี้ก็ได้บ่ ฮะ มื้อนี้ก็ได้ ได้อยู่ครับ ไอ้มื้อนี้ผมจะมาใส่ผมใส่ไอ้แนวดักกุ้งไว้มันเป็นแนวดักกุ้งอะนะ
เดี๋ยวก็ได้กินหมากกินผลแล้วนะคะ ถั่วพุ่มนะคะ เกิดใหม่ก็มีนะคะ โอ้ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะแป๊บๆนะคะถั่วพุ่มของน้องมน หอยเชอรี่มันตายนะคะมันลอยน้ำมาตาย ตายแทบทุกตัวเลยนะคะหอยเชอรี่น่าสงสารมากเลย ตายหมดเลยนะคะหอยเชอรี่ไม่เหลือเลยนะคะไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ตายหมด แอดชัย แอดชัยเอาตุ่งมาดักป่า ได้ปะเนาะ
ได้ โอ้ยตรงแล้วมันคือว่าไปอ่ะ มันคือว่าไปน้ำน้ำ
มันคือว่าไปน้ำน้ำ ได้บ่นอได้บ่นอ <laughs> ดัก ปลาหมอนา ปลาช่อนปลาหมอนานะคะ FC ปลาหมอนามันเยอะมากเลย ปลาหมอนามัน
ปลาธรรมชาติด้วย
ไหลมาตามน้ำนะคะปลาหมอนา เสียดายหอยเชอรี่ท่านไม่ตายน้องมนเก็บขึ้นไปทำก้อยแล้วนะเนี่ย จะขึ้นไปทำก้อยหอยสดๆแล้วเนี่ย นี่มันตายหมดแล้วนะคะไม่ได้กินเลยไม่เหลือเลยนะคะที่เห็นรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เนี่ยคือตายหมดเลย โอ้ยน่าสงสารน่าสงสารหอยตายหมด อุ้ยลูกปลาหมอเต็มเลย ลูกปลาช่อนด้วย ทั้งลูกปลาหมอทั้งลูกปลาช่อนเต็มเลยอ่ะ คุณน่ะ เต็มเลย มันจะได้ทั้งกุ้งทั้งปลานะแอดชัยน่ะ
ได้หมดเลย ไอ้ทุกอย่าง
พอแล้วต้องไปล้วงมันหรอกมันไหลอยู่
ไม่ใช่ มันไม่เห็นปากพ่อ
เอาหินทับไอ้ผ้าเขียวไว้เอาหินทับไว้บ่นี่ มันต้องเอาหินมาทับไว้อะ ส้มโอแตกใบอ่อนแตกยอด นะคะ ส้มโอแตกใบอ่อนแตกยอด เป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าส้มโอ มีโอกาสนะคะมีโอกาส เจริญเติบโตแล้วก็ได้กินผลส้มโอแน่นอนนะคะ สดชื่น ต้นไม้ไม่อดไม่อยากนะคะน้ำชุ่มนะคะน้ำชุ่มมากๆเลย เดี๋ยวรอต้นพริกให้ต้นพริกมันขึ้นนะคะน้องมนต์หว่านเมล็ดพริกไว้นะคะเนี่ย เอาพริกแห้งมาเทกระจาดไว้แถวนี้นะคะ เดี๋ยวพริกมันขึ้นแน่นอนเลย เนี่ย น่าจะเป็นเบี้ยพริกนะคะ FC นี่นะคะ ขึ้นแล้วนะคะเบี้ยพริกนะคะ เบี้ยเล็กๆนะคะขึ้นแล้วนะคะเนี่ย นะคะเบี้ยพริกนะคะ นี่คือเบี้ยของต้นพริก เดี๋ยวรอให้มันโตแข็งแรงก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายไปปลูกนะคะ รอให้มันโตแข็งแรงก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายไปปลูก เดี๋ยวขุดหลุมไว้นะคะขุดหลุมไว้ปลูกพริกนะคะ น้องมนเอาพริกแห้งที่มันเป็นเชื้อรานะคะเอามาเทกระจาดไว้ตรงเนี้ย เพื่อที่จะเพาะเมล็ดมันให้มันเป็นต้นเบี้ยต้นอ่อน แล้วมันก็ขึ้นแล้วนะคะมันก็ขึ้นแล้วนะคะขึ้นเยอะแยะเลย ขึ้นเยอะแยะมากๆเลยนะคะ FC ดู FC ดู นะคะ เนี่ย ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เบี้ยมันโตอีกนิดนึง เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะไปขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมปลูกพริกนะคะ ขึ้นเยอะแล้ว ก็ นู่นแหละค่ะไปขุดหลุมปลูกแถวๆต้นมะละกอนู่นแหละ เพราะตรงขั้นบันไดนี้ก็คือหน้าดินมันยังไม่แข็งแรงนะคะดินมันยังสไลด์อยู่ ดินมันยังสไลด์อยู่น้องมนยังไม่อยากปลูกเดี๋ยวต้นพริกมันจะ สไลด์ลงตามน้ำหมดนะคะ น้องมนก็เลยไม่อยากปลูก เดี๋ยวน้องมนเอาไปปลูกขุดหลุมปลูกแถวต้นมะละกอตรงโน้นนะคะ มันจะได้ปลอดภัย ต้นมะกรูดสดชื่นสดชื่น มะกรูดสดชื่นดีนะคะ เดี๋ยว วันไหนที่น้องมนได้ไปเดินตลาดนัดนะคะไปเดินตามตลาดนัดน้องมนจะ ซื้อพวก ผักกระแยงนะคะ ผักกระแยงผักพาย ผักกันจอง แล้วก็ ผักอะไรที่มันอยู่กับน้ำ ที่มันอยู่กับน้ำได้เดี๋ยวน้องมันจะซื้อมาปลูกนะคะซื้อมาปลูกแล้วก็ ซื้อมา ผักกระเฉดน้ำซื้อผักกระเฉดน้ำมาปล่อยด้วยนะคะมาปล่อย ในกระชังด้วย กระเฉดน้ำ ผักบุ้ง แก้ว ผักกระแยงผักกันจอง แล้วก็ ใบเตยนะคะ ซื้อมาปลูกนะคะเดี๋ยวไปเดินตลาดนัดวันไหนนะคะเดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ สงสารหอยเชอรี่สีทองน้องมนนะคะไม่เห็นสักตัวเลยนะคะ คงจะดับศูนย์ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจำซ่าด้วยนะคะ อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ซีบัคซันพัทเบต้าคูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มครีมทีพีสกินและเครื่องปลูกปาริจิต สบู่ฮันนี่โซฟกันแดดทีพีสกินนะคะทักไลน์แอดทีพีสกินออฟฟิเชียลหรือโทรที่เบอร์ 0927947526 นะคะ กราบขอบพระคุณ FC ที่มีเมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์และช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนมีโชคมีลาภมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ